สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำนิสสันเมกาสาขาวงสว่าง
ครับ
วันนี้มาพร้อมด้วยยูทูบเบอร์ที่มารับรถจากราชบุรี
อย่าเรียกยูทูบเบอร์ครับผม
พี่
ครับ จะถามอะไรครับ
เหตุ ผลในการที่เลือกซื้อรถเทอร่าพ่นดำคันนี้
เทอร่าพ่นดำเหตุผลเทอร่าก่อนเลยก็คือว่าเทอร่าผมดูสมรรถนะรถมาแล้วเช็คมาแล้วว่าสมรรถนะเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลย
โอเคเลย
ในระดับรถ SUV ซึ่งราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนะอ่ะแล้วก็ที่ชอบเลยที่ชอบ ของ เทอร่าอเมริกาเลยแล้วกันเนาะนิสสันอเมริกาเลยแล้วกันเนาะ
Only พี่ only เมกา
โอเคโอเค
by วงสว่าง
เพราะว่าผมไปดูมาหลาย ๆ ที่แล้ว ก็คือเขาไม่สามารถจะทำให้ได้แบบนี้
โอ้โห
อันนี้พูดจากใจเลยไม่ได้อวยไม่ได้อวย
ไม่ได้อวยนะพี่
ใช่อย่างเช่น
อ่ะฮะ
ตัวเนี้ย
เทอร่า
โลโก้เทอร่าเนี่ยผมก็ถามบางที่เขาก็มีบางที่เขาก็ไม่มีก็โอเคไอตัวนี้บางที่มี
อ่ะฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือตัวนี้ด้านล่างด้านล่างตัวนี้เขาตัวใหญ่เขาจะไม่พ่นให้เขาจะบอกว่าไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้สีดำก็คือชอบเลยลงตัวทุกอย่างเนี่ย
แน่นอนเลย ค่ะ ไม่ค่อยมี ต้องปาดเข้ามาเลย
รวมมาถึงตรงนี้ด้วยนะ ตรงอะไรนะกรอบ
เขาเรียก ฝาครอบไฟตัดหมอก
แล้วก็ไฟตัดหมอกใช่
ไฮไลท์
แล้วก็ที่ได้สำคัญเลยก็คือ อันนี้น้องน้ำจัดให้ <laughs> อันนี้แบบ อันนี้ไม่ได้ขอไม่ได้ขอนะ แต่น้องน้ำก็จัดให้เป็นคิ้วล้อตรงนี้นะครับ ก็ทั้ง ล้อเดียว
สี่ล้อ
อ๋อสี่ล้อ <laughs> สี่ล้อเลยนะฮะ
ฟอกไปเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็คือจะบอกก่อนว่าเป็นของนิสสันมอเตอร์
<laughs> อืมอืม
นะคะเขาก็จัดมา 11 ชิ้น แต่ทีเนี้ยพอใส่มาปุ๊บเขาได้ความสวยงามขึ้นมาถูกไหมพี่
อืมใช่ใช่
แล้วทำไมพี่โนไม่เอายางเดิมเนี่ยต้องให้น้ำเปลี่ยนยาง Monster ด้วยอ่ะ
คือยางเดิมผมดูแล้วมันจะเรียบเรียบไปนิดนึง แล้วในเมื่อรถเราทำมาจนแบบว่า
ค่ะ
ขนาดนี้แล้วอะเนาะพอใส่ยางนี้เข้าไปปุ๊บมันก็เลยทำให้ดูแบบความดุดัน
สายแคมป์ด้วยปะเนี่ย
ใช่สายแคมปิ้งถูกต้องใช่แล้ว
สายแคมป์ด้วย มาปุ๊บฟ้า
ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าที่อื่นดำมาหมดน้องน้ำจัดตรงนี้ให้มันก็จะเป็นอะไรที่ลงตัวรวมไปถึงเนี่ย โครงหลังคาเสา
ใช่ไหม
ABC นะ
ทำไมพี่โนบอกว่าตรงนี้มาดูมีมิติมากขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าใช่ เพราะว่าถ้าของที่อื่นอ่ะ เคยไปดูเหมือนกันก็คือ ตรงนี้เขาจะไม่ทำให้
เนาะ
มันก็เลยจะดูแบบว่ารถมาปุ๊บเฮ้ยทำไมมันสุดอยู่แค่นี้วะอะไรประมาณนี้ใช่ใช่ใช่แต่พอมาได้ตรงนี้ปุ๊บมันก็เลยดูแบบ
ด้วนไปหน่อยด้วนไปหน่อย
ดูแบบว่ารับสายตา
โอเค
ของเบ้ามือตรงนี้ก็
มือจับ
มือจับไม่ใช่เบ้ามือเบ้ามือยังไม่ได้ติดมั้ง
ยังไม่ติดของอยู่วงสว่าง
<laughs> มือจับ ใช่ใช่แต่น้องน้ำเขามีเบ้ามือให้ด้วยนะแต่ตอนนี้เป็นมือจับที่พ่นสีเนาะเป็นสีดำเป็นพ่นเอาก็สวยงามครับ
ใช่ของแท้ สีดำ
ลงตัวเข้ากับ
ถัดไป
หลังคาเข้ากับอะไรทุกอย่าง
ไล่มาด้านหลังได้มาด้านหลังคิ้วล้อได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วแต่ทีนี้ด้านหลังเนี้ยไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะอะไรพี่จากด้านบนเลย
อันนี้คือล้อภาพใช่ ก็คือสปอยเลอร์
ฮะ
หลังว่าหลังคาเป็นสีดำเนาะที่ทำให้ แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยตัวเนี้ย ตัวนี้เลยที่ว่าผมไปถามสาขาอื่นมาเขาบอกว่ามันไม่สามารถทำได้
ค่ะ
แต่ผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมที่นี่ทำได้ <laughs> ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอะไรนะเรียกว่าข้อตัดสินใจที่ว่าจะ
Only
มาทางนี้ใช่ใช่ใช่มาทางนิสสันอเมริกาเนาะ
ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ
ใช่ตัวนี้ฮิลิกก็สวยงามนะครับตรงตัว
ด้านหลัง
เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนี่ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ ที่พ่นเป็นสีดำเนาะกันชนท้าย
สวย
สวยครับสวยสวย
เราก็อยากเอาแล้วตัวนี้อะพี่
สวย ไหนครับ อันไหน
ตัว
ตอบป้ายทะเบียนหรือเลขทะเบียนงวดนี้
เลขทะเบียนพี่
<laughs> เอ้ยเลขเก้าเลขเก้าดังด้วยเขาว่างั้นนะ
มาแน่ บอกเลยพรุ่งนี้โปะสดโปะสดนะคะทีนี้ลูกค้าเนี่ยขอมาแล้วทุกคลิปเลยทำไมถึงชอบฝาถังนะเนี่ยพี่
หาไม่ได้แล้ว วันนี้แหละ อืมครับ ก็ ลองดูก็ดูด้วยตาก็คือเหมือนแบบว่า คือมันเข้ากับทั้งล้อทั้งทางนะช่วงนี้ก็สีดำใช่ไหมพอไล่ลงมาปุ๊บเจอฝาถังดำคิ้วดำล้อดำก็เลยเหมือนแบบว่ามันแบ่งมิติให้ดูดุดันขึ้นมาอีกนิดนึงตรงเนี้ยก็ชอบใช่ชอบ
นะ ตัดกับสีนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
นะคะก็ท้ายที่สุดแล้ววันนี้เขาบอกว่า ขออีกนิดนึง
ครับ
ก็ได้สครับเพจแท้
สครับเพจ
จัดไปให้คุณพี่โนเขาด้วย นะคะพร้อมพยางกระดุมต่างๆนานาโอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงวันนี้พี่โนทำอาชีพอะไรจ๊ะ
ผมเป็น เจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองครับผมจังหวัดราชบุรีตม
รู้นะเป็นนักร้อง
ใช่ไม่ใช่นักร้อง
ไม่ใช่นักร้องเหรอนึกว่านักร้อง
ไม่ใช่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 ครับ
เป็นตม
ตมครับผมราชการ
อันนี้พี่โนก็ได้สิทธิ์ข้าราชการมาด้วยนะฮะได้สิทธิ์ข้าราชการเป็นส่วนลดพิเศษนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับครับครับ อืม
10,000 บาทเนาะอะไรทั่วๆไปหรือเลือกเป็นพวกของแต่งอะไรต่างๆได้หรือถ้ามีสำเนาเล่มรถนิสสัน
ครับ อือฮึ ครับ
ก็ฟรี safe
อืม
ดอกเบี้ยพิเศษไหมพี่
อืมโดดเบี้ยพิเศษมากๆเลย
นี่คิดว่าคือไม่เหลือคอมไม่เซลเลยนะเหลือคอมน้อยมากจะบอกว่าไม่เหลือเลยก็ดูจะหล่อไป
พี่ <laughs> นี่นั่งไม่ได้แล้วครับผมหมดตูดแล้ว
ใช่ บอกไม่ได้นะ
<laughs> นี่ แล้วจะบอกว่าเป็นการซื้อรถที่ไม่เคยเจอเซลล์เลยเนี่ย <laughs> มาเจอวันแรกวันเนี้ยมันโดนป้ายยาไงก็ไม่รู้
จริง จิกเป็นเดือนจิกเป็นเดือนไม่ปล่อยยังไงก็ขอขอบคุณพี่โนแล้วขอให้แนะนำเพื่อนที่ตมมาซื้อรถกันน้ำแล้วก็งวดนี้รางวัลที่1พรุ่งนี้โปะสดเลยพี่นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ได้ครับได้ได้ได้ ได้ได้ โอเคครับยินดีครับสวัสดีครับครับครับ